เฮ้ย
นี่นี่
เออเอาให้ตายยังไม่ตายเลยยังไม่ตายเลย
นี่ ให้ตายเลยเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
ฆ่ากิ้งก่าเว้ยเอาไหม
รู้ไหมมันบาปแค่ไหนทำร้ายสัตว์น่ะ
โอ้ยกินหมูกินปลามันก็บาปเหมือนกันแหละ
ไม่บาป
บาปสิ
ไม่บาป
บาป
ไม่บาป
บาป
บอกไม่บาปไง
ต้องบาปดิ
หลวงพี่ครับช่วยด้วย หลวงพี่ครับเมื่อกี้เพื่อนผมอ่ะมันฆ่ากิ้งก่าอยู่ แล้วมันก็บอกว่า ผมอ่ะกินหมูกินปลามันบาป ผมอยากจะทราบว่า อันไหนผิดกว่ากันครับ
ถามว่าอันไหนผิดกว่ากันล่ะลูก อะอาตมาว่า ฆ่าสัตว์อ่ะมันบาปอยู่แล้ว เพราะในศีลข้อหนึ่ง ที่เขากล่าวว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พระพุทธเจ้าสอนว่าการฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ผู้อื่นเป็นการทำบาปลูกลองนึกกลับไปคิดว่าถ้าลูกเป็นสัตว์ตัวนั้น ลูกโดนมันทำร้าย ลูกจะเจ็บจะรู้สึกแค้นไหม ลูกจะรู้สึกเสียใจรู้สึกเจ็บไหมที่โดนทำร้าย แต่การฉันหรือการรับประทานหมูเนื้อต่างๆมันไม่เราฉันเพื่ออยู่รอด ของอัตภาพของชีวิต มันก็ขึ้นอยู่กับเจตนานะลูก สรุปเลย การฆ่าสัตว์ หรือการรับประทานอาหารสัตว์ขึ้นอยู่กับเจตนา ถ้าลูกเจตนาดีกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน หรือว่าทำร้ายเบียดเบียนคนอื่น ชีวิตของลูกก็จะมีความสุข
เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจงรู้ไว้นะครับว่าการฆ่าสัตว์เนี่ย มันเป็นสิ่งไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ทำแล้วบาป ส่วนเรื่องการกินนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเจตนาของเรา เพราะว่าเราไม่ได้อยากให้เขาฆ่าแล้วเอามากิน แต่เรากินเพื่อให้เราอยู่รอด นะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคน ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนั้นลดกินเนื้อสัตว์นะครับ